สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋ามาตำกุ้งสดใส่สตอพี่น้องจ๋าเบิ่งกุ้งค่ะ ตัวบักง่ายแซ่บๆคือเก่าพี่น้องจ๋าบ่มีตำอีกแล้วสาวโอ๋ <laughs> ถ้ากินตามนะพี่น้องนะแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋ามาสโซอะไรอย่างฮะย้ำขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อจวดจ้าคือเก่าพี่น้องจ๋ากุ้งมันขาว มาหนาเอามาดิคือเก่าจ้ะจวดจ้า อืมอ๋อสุดยอดสุดยอดพี่น้องจ๋าผู้ลงคนแล้วว่าข่อยติดสาวเจ้าติดแต่ภาษาบ่ได้ติดพี่น้องจ๋าสาวซื้อสดเลย อืมบ่มีติดพี่น้อง <laughs> บ่ได้ติดพี่น้องจ๋ากินเพื่อกินข้าวแซ่บมาจ้าอืมกุ้งตัวใหญ่แฮงเต็มปากเต็มคำสตออืมมันนี้ผักหลายหลายพี่น้องอืมจะกินอิหยังก่อนเดี๋ยวอืมผู้ใดเคยกินไหนพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกได้ด้วยจ้ะเด้อผักลืมผัว เออ อันนี้คือผักลืมผัวพี่น้องแต่กินซาโอก็บ่เคยกินนะพี่น้องจ้าบ่เคยเห็นคือกันแต่แต่ว่าเป็นลูกไผ่บุรีรัมย์นี่แหละพี่น้อง <laughs> กินเป็นเบิร์ดพี่น้องเลยอืมคนจักเบิร์ดอืมผักลืมผัวผู้ใดอยากลืมผัวจัดเลยพี่น้อง อืมอืมที่ละตัวพ่อพี่น้องเลยตัวใหญ่แฮงเต็มปากเต็มคำเลย มาจ้ะอืมทำให้ปากคุณหอมอืมอืมสลัดคอสอืมกรอบดีพี่น้องบ่ขม อืม อืมอืม ขาไปเลยคือผักพายเด้อพี่น้องเด้อตำ ใส่ไปเด้อ เสาเอิญแต่ผักพายพี่น้องบางคนก็ว่าผักกันจอง บ้านเสาเอิญผักพายพี่น้องเอ๋ย สาวอุบลเอิญผักพาย อืม แซ่บ มื้อนี้บ่มีเส้นพี่น้อง วันนี้ไม่มีข้าวปุ้นเลย ใส่พวกกอง อืม น้ำหาบันพี่น้องเหรอ อืม สตอน้ำ มาจ้ะพี่น้อง อืม อืม ยาวแห้งพี่น้อง อืมตัวผู้อ่ะ อืม ยาวปวดหัว อืม เป็นแน่กรอบๆ อืม อื้อหือ เวลาทั้งกลุ่ม อืม อืม บ่อึดพักไปหนังเลย อืม เกือบลืม ยอดผักปังพี่น้อง เอาแบบเน้นๆเลย เอาแต่ยอดมัน อืม บวบงู อืม อืม หนำนัวแฮะ อืม อืม ให้เบิร์พี่น้องเลย กรอบแฮง อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งสดต้องใส่สตอพี่น้อง แซ่บเข้ากันแฮงไป ย้ำ อืม แซ่บ